รีวิวแชมพูปิดผมขาวไลโอของพี่หนุ่มกรรชัย ปิดผมขาวใน สิบ นาที สีผมติดทนนาน ไม่มีกลิ่นฉุนไม่มีแอมโมเนีย นี่คือผมขาวของเจ๊ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนบดาเมา คลิปนี้นะคะเจ๊จะพาทุกคนมาย้อมผมขาว
ย้อมผมขาว
นั่นแหละค่ะ <laughs> ภารกิจวันนี้ก็คือการย้อมผมขาวของเจนะคะ เพราะผมขาวของเจนั้นคือแบบมหาศาลมาก นี่ค่ะทุกคน ผมขาวของเจที่เจเก็บเอาไว้เพื่อที่จะทำทดสอบ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
อันนี้คือเสียงช่างย้อมผมของเจ๊ในวันนี้นะทุกคน อันนี้ทำเองนะ ไม่ได้สปอนแต่อย่างใดนะคะ ก็คือแชมพูปิดผมขาวไลโอของพี่หนุ่มกรรชัยนะคะทุกคนคะ ที่เลือกตัวนี้มา เพราะว่าอยากเกาะกระแสพี่หนุ่ม บ้าบออยากรู้ว่ามันใช้ได้จริงไหมนะคะ เพราะเห็นผมพี่หนุ่มเขาดำตลอดเลยอะไรเงี้ย แล้วพรีเซนเตอร์ล่าสุดก็คือคุณนุ่นวรนุชก็คือผมดำขลับมากดิฉันก็อยากรู้ว่าเออมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะคะ ชื่อเต็มๆของแชมพูปิดผมขาวตัวนี้นะคะ ก็คือ LYO Hair Color Shampoo นะคะทุกคนอุ๊ยแต่ก่อนที่จะเข้า ไลโอ ขออนุญาตแนะนำช่างผมที่จะมาทำให้ในวันนี้นะคะ เป็นช่างผมที่หล่อ สูง หุ่นดีผิวสองสีตาคมผมสั้นเกรียนนะคะ ก็คือพี่ตั้มนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ซึ่งพี่ตั้มเองก็เพิ่งไปตัดผมมาด้วย
ใช่ก็เลยเอากล้องได้
เอออ่ะอันนี้ฮะทุกคนมันจะเป็นแชมพูปิดผมขาวที่เขาบอกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออร์แกนิกอะโลเวล่านะคะ คือส่วนผสมของเขาว่าเป็นว่านหางจระเข้ออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ติดผมเร็วใน สิบ นาที สีผมติดทนติดนานปิดผมขาวแน่สนิท ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แอมโมเนียจ้ะแอมโมเนียฟรีนะจ๊ะ ก็คือไม่มีกลิ่นฉุนของแอมโมเนียนั่นเอง ฉะนั้นวันนี้เจ๊ก็เลยไม่มีที่ปิดหน้ามานะคะ เพราะอยากรู้ว่ากลิ่นไม่ฉุนจริงหรือเปล่านะคะทุกคน ปริมาณที่เขาใส่มา สามสิบมิลลิลิตร เจ๊ซื้อมาสี่ซองเลย ด้วยความที่ไม่รู้ว่ามันต้องใช้เยอะแค่ไหนนะคะ
แต่ก็ขั้นตอนก็ไม่ได้ยากนะ เขาก็บอกว่าสวมถุงมือ ฉีกซอง บีบแชมพูทั้งสองส่วนลงบนฝ่ามือ
ฉีก
ฉีกซอง ลงบนผมที่แห้งหรือหมาด แล้วนวดให้เกิดฟองจนทั่วศีรษะ ก็คือสามารถถูใส่มือแล้วก็แบบอย่างเงี้ยชโลมได้เลย
อ๋อ ตรงนี้เดี๋ยวเจ๊ขออ่าน direction นิดนึง ก็คือเขาบอกว่าเป็นแชมพูปิดผมขาวแบบแนบสนิทเป็นธรรมชาติในสิบนาที ผสานคุณค่าจากว่านหางจระเข้ อัญชัน น้ำมะพร้าว ช่วยให้เส้นผมไม่แห้งเสียนุ่มสวยเงางาม พร้อมเทคโนโลยีโชมาโพคัลเลอร์ป๊อปจากประเทศสหรัฐอเมริกาอ่านผิดจะว่าข่อยเด้อ ล็อกสีผมให้ติดทนนานไม่หลุดลอกแม้สระบ่อยถึง สามสิบ ครั้ง
ต้องลอง
อ่ะโอเค วันนี้เรามาดูว่า
เขาปิดผมขาวแน่สนิทจริงไหมไม่มีกลิ่นฉุนจริงหรือเปล่าหรือแบบติดเร็วสิบนาทีจริงไหมนะ
อุ๊ยอยากให้พี่ตั้มแบบ ถ้าเกิดพี่ตั้มเป็นอินฟลูเอนเซอร์จะเป็นอย่างไร
มีถุงมือด้วยคือเมื่อกี้เราไม่เห็น
เออ
ก็เลยใช้ถุงมือถุงมือตรงนี้แทน
ไม่
โอ้เสียว
อีแม่อีแม่
ทีนี้อยากให้ดูเนื้อก็คือในขั้นตอนเขาบอกว่าสามารถเทชโลมลงมือได้เลย
อ๋อมันมีโอ้มันมี
มันจะมีสองสี
มันมีสองสีทุกคน
มันจะเป็นอย่างนี้นะ มามาเทใส่ผมเลย
เดี๋ยวผมอ่ะอ่ะอ่ะ
ใส่ผมเลย เขาบอกว่าก็คือพอพอบีบมาเสร็จใช่ป่ะขยี้ให้เท่ากันแล้วก็มาชโลมบนผมได้เลยแบบนี้
ข้างในอ่ะมันมีสองส่วนนะดูดิเห็นไหมมันจะมีไอ้น้ำสีน้ำสีน้ำตาลอันนึงและอีกส่วนหนึ่งเป็นสีขาวเออ
สีขาวๆใช่ซึ่งเข้าใจว่ามันเป็นปฏิกิริยาเคมีว่าที่ไม่สามารถผสมกันมาได้เลยอะไรเงี้ย
ทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ผสมผสมผสมแล้วก็ตุ้ยลงบนหัวเลยทุกคนที่ใช้หมดไปสองแล้วนะดำบอกว่าน่าจะมีอันที่สามฉะนั้นเราฉีกต่ออีกหนึ่งโอ้ดำเปื้อนแก้มดำเปื้อนแก้มเดี๋ยวแก้ม เดี๋ยวแก้มดำเป็นการย้อมผมที่ทุลักทุเลมากจริง ช่างอู้ช่างสามหัวแบบว่า <laughs> ช่างซองที่สี่แล้วทุกคนซองที่สี่แสดงว่าถ้าเกิดขนผมเบลอผมว่ะคนที่ผมสั้นสั้นเลยอ่ะสั้นแบบไม่เกินติ่งหูเงี้ยหนึ่งซองอาจจะได้หนึ่ง
สองจะได้ใช่
หนึ่งซองอาจจะได้แต่ว่าถ้าหนาๆหน่อยต้องมีหนึ่งซองครึ่งใจว่านะถ้าเกิดว่ายาวเกินบ่าก็ต้องมีสาม
ทีนี้ส่วนตัวนะเขารู้สึกว่ามันจะมีสองอย่างคือย้อมทั้งเส้นใช่ป่ะกับย้อมเฉพาะโคนแต่เนี้ยของตัวเองอ่ะคือมันต้องย้อมโคนด้วยใช่ป่ะล่ะ
อ่ะ อ่า
การใช้หนึ่งถึงสองซองยังไงก็ไม่พอเห็นปะมันต้องแบบ นวดอย่างเงี้ยนวดให้ขึ้นฟอง อ่ะตอนนี้ก็นับถอยหลังโอเค Google นับถอยหลังสิบนาที
โอเค อีกสิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคนคะ โอเคเรามาเจอกันอีกสิบนาทีหลังจากนี้จ้ะ ครบสิบนาทีแล้วทุกคนเดี๋ยวเจสไปล้างผมก่อนนะแต่ว่าขอบอกความรู้สึกก่อนคือมันไม่เหม็นเลยเว้ยแล้วก็ถ้าไม่มีกลิ่นเลยเนาะพี่ดำเนาะ
อืมเนี่ยกลิ่นน้อยมาก
กลิ่นไม่มีกลิ่นโอเคมากๆเลย
กลิ่นนี่คือเครื่องฟอกเขาไม่ได้เปิดนะ
เออแล้วก็ไม่แสบหัวไม่แสบหนังหัวจ้ะไปไปล้างผมกันเดี๋ยวมาเจอกันแป๊บหนึ่งจ้ะ
อืม
กลับมาแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่สระผมแล้วก็เป่าผมแห้งแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพผมเป็นยังไงนะเพราะเขาบอกว่าเป็นส่วนผสมจากออร์แกนิกใช่ป่ะไม่ทำให้ผมแห้งเสียก็อยากรู้ว่าเฮ้ยมันทำได้อย่างนั้นจริงหรือเปล่าแต่ดูจากสภาพผมที่วิววีอยู่เนี่ยความเงายังโอเคอยู่นะ
ถ้ามองด้วยตาเปล่าตอนนี้คือโคนก็โอเคเลยนะ
อ่ะทีนี้เรามาดูโคนที่เราแบบแหวกให้ดูตะกี้กันนะว่ามันแหวกแล้วมันจะอู้
อ่านี่
<laughs> เป็นการใส่หัวไปอ่ะดูจากกระจกคือโอเคมากเลยนะเนี่ย
มันดำเลยเนี่ยคือไม่เห็นเส้นสีขาวเลยนะ
เออ เอาดีอีกแล้ววะเจออีกยี่ห้อนึงละที่แบบเป็นครีมย้อมผมเซเว่นแล้วโอเคเนี่ยพี่ต้องขอดูข้างนี้หน่อยข้างที่แบบมีเยอะๆตะเกียเนี่ยเฮ้ยทุกคนมันโอเคมากๆเลยอะผมดำแบบปิดมิดอย่างที่เขาเคลมจริงด้วยอะมาสรุปกันนะคะที่ผมมันดำแล้วแบบเงาอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะคนย้อมให้ก็ได้นะ
ให้สี่ห่อไม่เงาไม่รู้ไงละ
อ่ะทุกคนสรุปผลนะคะผมยาวของเจ๊ยาวประมาณกลางหลังประมาณนี้นะผมไม่ได้หนามากใช้ปริมาณทั้งหมดด้วยกันสี่ซองนะจ๊ะสี่ซองนี้ซองละสามสิบมิลสี่ สามสิบสองก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมิลเด้อถึงจะครบทั้งหัวเจ๊นะแต่ว่าปลอในวงเล็บที่ว่าเจ๊ย้อมแค่โคนประมาณนี้นะประมาณสัก
เน้นโคนเออ
สิบสิบเซนสิบห้าเซนเนาะ
อ่าเน้นโคน
โคนสิบห้าเซนนะไม่ใช่ปลายนะเน้นโคนอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดว่าใครจะย้อมแบบทั้งหัวเลยเจ๊ว่าน่าจะต้องมีเยอะกว่านี้ลองไปคำนวณกันดูแล้วกันเด้อแล้วก็ในส่วนของกลิ่นกลิ่นดีมากไม่เหม็นแล้วก็ไม่แสบไม่คันหัวด้วยนะจ๊ะปิดผมได้เร็วสิบนาทีอันนี้ขอการันตีว่าจริงเพราะว่าทิ้งไว้สิบนาทีปุ๊บไปล้างออกเลยก็คือได้แบบว่าผมที่ดำสนิทจดโคนแบบนี้มาครอบครองนะคะฉะนั้นปิดผมได้เร็วจริงๆทีนี้อีกหนึ่งคำเคลมของเขาก็คือสีไม่หลุดออกแม้จะสระบ่อยและสระได้ถึงสามสิบครั้งอันนี้เจ๊จะเก็บผลให้ดูนะจ๊ะว่าถ้าสระผมสามสิบครั้งเนี่ยสภาพของสีย้อมผมหงอกตัวนี้จะมีการเฟดออกไปในลักษณะแบบไหนบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูการเก็บผลหลังจากการสระผมสามสิบครั้งจ้ะ ทุกคนวันนี้เจ๊สระผมประมาณสักสิบเจ็ดครั้งได้แล้วอาจจะไม่ถึงสามสิบเนาะ <laughs> มันจะนานไปตอนนี้ก็คือประมาณสิบเจ็ดครั้งสามอาทิตย์อาทิตย์ละห้าครั้งประมาณนั้นนะคะทุกคนคะให้พี่ตั้มช่วยจับให้แล้วกันว่าผมมันมีความแข็งกระด้างไหมดูได้ตาเปล่ามันจะประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเจ๊จะให้พี่ตั้มช่วยจับปลายผมมันมีความแบบแห้งเปล่า
เท่าที่จับนะก็ไม่ได้แห้งนะแต่มันมันก็ได้มันก็ไม่ดูตรงขนาดนั้นนะ
ไม่ได้หนีบเออนี่คือผมที่ไดไดแห้งเฉยๆ
คือ คือมันเป็น texture ที่แปลกเพราะว่าเห็นมันเออมันก็เหมือนไม้กวาดแต่พอจับเอ้ามันนุ่มเฉยเลยไง
มันก็เหมือนไม้กวาด
เอาจริงๆลองดูดิเห็นไหมแต่มันนุ่มแล้วก็ส่วนอื่นก็คือความดำเนี่ยคือดำตลอดแนวไม่มีโผล่แบบสีขาวมาเลยมีแบบเป็นโคนออกมาแค่เนี้ย
อ่ะเดี๋ยวเจ๊จะแหวกโคนให้ดูนะว่าตรงโคนอ่ะมันมีความแบบเป็นยังไงเส้นที่เป็นผมขาวมันเฟดไหมเพราะปกติเวลาเขาเจอแชมพูปิดผมขาวที่ไม่ค่อยดีอะพี่ตั้มผมขาวมันจะกลายเป็นสีเทาๆอ่ะ
อืม มันจะเป็นขาวเทาๆอะไรเงี้ย
เออขาวเทาๆเหมือนคือคือแบบขาวปนสีดำนิดนึงแต่ว่าสีดำมันปิดได้ไม่หมดมันก็เลยทะลุเทาขึ้นมานะคะอ่ะเดี๋ยวมาแหวกผมให้ดูกันอ่ะทุกคนก็จะเห็นว่าผมที่แบบว่าแหวกให้ดูเนี่ยมันก็จะมีความแบบตรงโคนที่มันมีตรงโคนที่ขาวๆอ่ะมันเป็นผมขึ้นใหม่ทุกคนก็จะเห็นว่าไอ้ตรงที่เป็นผมขึ้นใหม่มันจะขาวช่วงที่ทำสีผมไปแล้วมันก็ยังดำอยู่ใช่ไหมพี่ด
มันไม่มีแบบมันคือเขาเรียกว่าไงไอ้ตอนที่ขาวมันไม่เฟด
ำมันไม่เฟด แล้วก็เมื่ออย่างที่พี่ตั้มบอกเมื่อกี้ว่าผมอ่ะมันมีความแบบเออไม่ได้หยาบเท่าไหร่นะคะอันนี้เจ๊ต้องเล่าวิธีการดูแลผมของเจ๊ให้ฟังก่อนว่าเจ๊จะสระผมด้วยแชมพูที่ลดอาการการผมร่วงนะคะเกษาคลินิกนะคะซึ่งแชมพูนั้นจะไม่มีซิลิโคนเลยแล้วก็จะเป็นแชมพูที่ช่วยรักษาหนังศีรษะนะคะทุกคนคะแต่ว่าพอสระแล้วเนี่ยเจ๊จะมีการนวดผมนวดปลายผมจึ๊บประมาณนี้นะคะทุกคนสรุปผลการใช้งานของเจ๊กับแชมพูเปลี่ยนสีผมไลโอของพี่หนุ่มกรรชัยนะคะอย่างแรกปิดผมขาวได้มิดแนบสนิทจริงๆนะคะทุกคนคะไม่มีความเทาโผล่ขึ้นมาเลยสระไปสิบเจ็ดครั้งไม่เฟดในวงเล็บที่ว่าเขาการันตีมาว่าสระได้สามสิบครั้งไม่เฟดนะคะทุกคนคะสิบเจ็ดครั้งของเจนี้อยู่ที่ประมาณสามอาทิตย์กว่าๆก็เกือบเดือนเหมือนกันในเรื่องของราคาราคาดีมากหาซื้อง่ายด้วยเพราะว่าขายในเซเว่นนะคะทุกคนตั้งแต่ทำรีวิวแชมพูปิดผมขาวมานั้น ก็จะมียี่ห้อนี้ไลโอกับกานิเย่นะคะที่สามารถปิดผมขาวได้สนิทจริงๆไม่มีความแบบไม่กลายเป็นเป็นผมเทาๆอ่ะเพราะว่าความเทาก็คือเม็ดสีมันปิดไม่ค่อยมิดใช่ไหมมันก็จะเหมือนสีขาวผสมสีดำก็ออกมาเป็นเทาๆมันก็ไม่ได้นะคะคุณแต่อันเนี้ยปิดมิดจริงแล้วก็ไม่มีการเฟดเลยผมไม่แห้งเสียโอเคมากนะคะแต่ว่าในการใช้งานของเจ๊นั้นผมประมาณเจ๊นี้เจ๊ใช้ห้าซองนะคะทุกคนกับขนาดบรรจุของเขาและผมประมาณนี้ลองไปเปรียบเทียบราคาแล้วก็ขนาดบรรจุกันนะได้ว่าอันไหนที่ตอบโจทย์มากที่สุดค่ะแต่สรุปแล้วแชมพูเปลี่ยนสีผมไลโอของพี่หนุ่มนั้นถูกและดีจริงจ้ะอ่ะคลิปนี้นะคะเจ๊ขอลาไปก่อนนะคะกราบขอบคุณทุกคนเข้ามาดูรีวิวในวันนี้นะคะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกันเข้าไว้ใน YouTube นะคะทุกคนคะเป็นแรงใจในการทำรีวิวแบบนี้นะคะนี่คือเป็นรีวิวที่เก็บผลกันยาวนานมากเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใคร follow อยู่ใน Facebook Fanpage นะคะเจ๊ก็อยากให้เข้ามาคุยกันบ้างนะคะไลค์คอมเมนต์แชร์กันบ้างอะไรอย่างนี้นะคะเขาจะได้ให้เราเจอกันในคลิปถัดไปค่ะสำหรับคลิปนี้เจ๊ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย